ไม่รู้ว่ามีกระจกไหม
สวยอยู่นะแก แกแสงมันดีอะตรง เอามาเขียนรูปไว้หน่อยเด็กพอเรา
วันนี้คนเยอะมากครับทุกคนนี่ครับ โอ้โห วันนี้คนเยอะจริงๆนี่ครับ คนแห่มาเที่ยวที่ดุสิตอรุณนะครับ โอ้โหวันนี้ แต่ของจริงวันนี้แต่ของจริงครับด้านนี้เป็นรังนกครับด้านนี้นะครับ ด้านรังนกคนก็หลายครับนี่ขึ้นมาถ่ายรูปนะครับในช่วง บ่ายๆเนาะในช่วงบ่ายๆครับนี่โอ้โหทุกคนทุกคน สวยจริงๆภาพตรงหน้าของทุกคนนี่ว้าวสุดๆนี่ครับ โอ้โหวันนี้คนเยอะสุดๆนี่ครับ ทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินี่ อะไรกันนี่อะไรกันนี่ทุกคนนี่ครับป้า นี่ครับคนแห่มาเที่ยวครับนี่ครับ วันนี้ยางเต็มสกายวอล์คครับพี่น้องนี่ครับบ่าวฝรั่งก็มาครับ ร้อนแรงสุดๆนะครับนี่โอ้โห อะไรกันนี่ครับ ช่างสร้างถูกที่ถูกเวลาครับนี่ครับ ดุสิตอรุณชื่อก็เพราะเพราะ โอ้โห วันนี้นี่ครับนักท่องเที่ยวแห่มาเที่ยวครับพี่น้อง นี่ครับ สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆขอกราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดีนะครับ เอฟ ซี สุบอนเด้อวันนี้บอลจะขอพาทุกคนมาอัปเดตนะครับมาเที่ยวมาชมอยู่ที่ดุสิตอรุณนะครับสวนลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดของเมืองไทยนะครับ นี่ครับ โอ้โหไป เรา let's go ขึ้นไป ด้านบนกันก่อนนี่ครับ เดินยังยากถ่ายคลิปยังยาก excuse me เดินยังยากถ่ายคลิปยังยากครับนี่ครับ โอ้โห ถ้าใครไม่มาเนาะ ตกเทรนอย่างแน่นอนนะครับถ้าใครไม่มา ถ้าใครไม่มาตรงนี้ตกเทรนอย่างแน่นอนเราขึ้นไปด้านบนกันก่อนแล้วค่อยกลับลงมาใหม่ครับ โอ้โห ว้าวจริงๆนี่ครับ นี่ทุกคนนี่ครับ โอ้โหวันนี้ท้องฟ้าก็สวยๆโอ้โหท้องฟ้าสวยจริงๆนี่ครับทุกคน ฟ้านี่ครับ ด้านทางขึ้นนี้ก็หลายครับนี่ครับ ขอพูดเสียงเบาๆนะครับกลัวคนจำเสียงได้ <laughs> นี่ครับพี่น้อง โอ้โหนี่ครับเยอะจริงๆเยอะจริงๆนะครับ ป๊าดอะไรกันนี่ครับนี่ครับ บ่าวตีกันมาเป็นบ่าวจีนนี่ครับสาวฝรั่งครับ นี่มุมนี้เหมือนนิวยอร์กมุมนี้เหมือนนิวยอร์กนะครับมุมนี้ นี่ครับโอ้โหวันนี้ท้องฟ้าสวยจริงๆวันนี้ นี่ครับปะเราขึ้นไปด้านบนกันนี่ครับ โอ้โห วันนี้ร้อนแรงสุดๆ ตอนนี้นักท่องเที่ยวเนาะมารวมตัวอยู่ตรงนี้นะครับ มารวมตัวอยู่ที่เซ็นทรัลปาร์คดุสิตอรุณนะครับนี่ครับ ด้านหลังนกคนก็หลายครับด้านนี้เป็นด้านหลังนกนะครับนี่ครับ โอ้โหทุกคนครับ ออกมาจากในห้างนะครับออกมาจากในห้างแล้วก็มาตรงนี้ครับนี่ครับ ด้านนี้ก็หลายนี่ครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆนี่ครับ โอ้โหบ่าวฝรั่งนี่ครับบ่าวฝรั่งครับพี่น้อง ถ้าใครไม่มาตกเทรนอย่างแน่นอนถ้าใครไม่มาตกเทรนอย่างแน่นอน ต้องรีบมานะครับทุกคนต้องรีบมานะครับ ต้องรีบมาให้ได้นะครับนี่ครับ มาแล้วก็เต็มไปด้วยมุมถ่ายรูปนะครับ ถ้าใครไม่มาตกเทรนอย่างแน่นอน นี่ครับดุสิตอรุณ ชื่อเพราะจริงๆนี่ครับ ปะ เราขึ้นไปด้านบนเนาะแล้วค่อยกลับลงมาใหม่นี่ครับ บางคนก็พาคุณพ่อคุณแม่มาครับมาเป็นครอบครัวครับ ตรงนี้ก็เปิดตั้งแต่หกโมงเช้านะครับปิดห้าทุ่มนะครับเปิดหกโมงเช้า เดินยังยากถ่ายคลิปก็ยากคนหลายคนหลาย <laughs> นี่ครับ โอ้โห โอ้โหทุกคนทุกคนนี่ครับป๊าดนี่ครับวันนี้แตกของจริง วันนี้แตกของจริงนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ อะไรกันนี่อะไรกันนี่นี่ครับทั้งคนไทยทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ อือหือนี่ครับ ดีใจแทนเซ็นทรัลปาร์คเนาะดีใจแทนเซ็นทรัลปาร์คครับคนหลั่งไหลมาเที่ยวครับนี่ครับ โอ้โห ปะเราขึ้นไปชมวิวด้านบนกันก่อนแล้วค่อยกลับลงมาใหม่แล้วค่อยกลับลงมาใหม่ตอนนี้ก็ลิ้นพันครับบอพิษบอถือครับ <laughs> นี่ครับ โอ้โห ด้านนี้ก็หลายด้านนี้ก็หลายนี่ครับพี่น้องนี่ครับ ป๊าดนี่ครับ โอ้โห ตอนนี้คนทั้งกรุงเทพมหานครมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับมารวมตัวอยู่ที่เซ็นทรัลปาร์คดุสิตอรุณนะครับ นี่ครับ จนไม่มีที่เข้าไปถ่ายรูปนะครับจนไม่มีที่เข้าไปถ่ายรูปนะครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับโอ้โห นี่ครับ ด้านนี้เต็มเต็ม นี่ครับด้านนี้เต็มเต็มไม่มีมุมเข้าไปถ่ายรูปนะครับ โอ้โห นี่ครับบางคนก็มานั่งถ่ายรูปอ๋อบางคนก็มานั่งวาดรูปครับนี่บางคนก็มานั่งวาดรูปครับนี่ครับ มานั่งวาดรูปกับตึกสูงของกรุงเทพมหานครนี่ครับ ตรงหน้าของทุกคนนี้สวยจริงๆครับนี่ครับ นี่มายืนถ่ายรูปนะครับอ๋อมายืนวาดรูปครับนี่ มายืนวาดรูปนะครับนี่มุมนี้ ขอแนะนำขอแนะนำนี่ครับมุมนี้สวยจริงๆทุกคนนี่ครับ นี่ถ้าใครมาตามรอยเบานัดมุมนี้ต้องมาถ่ายรูปให้ได้นะครับทุกคนนะครับสวยสวยครับนี่ครับ ด้านนี้ก็หลายครับป๊าดนี่ครับโอ้โห นี่ครับ วันนี้สุดๆวันนี้สุดๆ เดี๋ยวคลิปนี้ขอถ่ายทำแบบมุมแคบเด้อขอถ่ายทำแบบมุมแคบไปก่อน เดี๋ยวค่อยปรับเป็นมุมกว้างเนาะ เบาผิดเบาถือ ย้อนว่ามันดีเจอพี่น้องเอ้ย เบานัดมาบ่อยมากนะครับ คิดว่าเป็นช่องยูทูบเบอร์ช่องแรกของไทยเนาะช่องแรกที่มาเที่ยวเมืองนี้บ่อยที่สุดนะครับนับครั้งไม่ได้ครับแต่มาครั้งใด เอฟ ซี ก็ยังฮักแพง เอฟ ซี ก็เข้ามาชมอย่างล้นหลามนะครับ นี่ด้านนี้ก็จะเป็นแยกศาลาแดงนะครับ โอ้โหทุกคนครับ โรงพยาบาลโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับนี่ครับด้านเตอร์ก็เป็นสวนลุมพินีครับนี่ทุกคน โอ้โหสวยจริงๆครับ ถ้าใครไม่มา เสียใจอย่างแน่นอนเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับทุกคน นี่ครับ โอ้โห บ่าวนัด ตอนถ่ายคลิปนี้ก็ขนลุกครับนี่ครับ อือหือนี่ครับ คนเยอะจริงๆคนเยอะจริงๆโอ้โหทุกคนทุกคนนี่ อะไรกันนี่อะไรกันนี่นี่ครับ โอ้โห ชื่นใจจริงๆชื่นใจแทนเจ้าของตึกเนาะแทนเจ้าของเซ็นทรัลพาร์คแทนผู้บริหารแล้วก็ดีใจกับพ่อค้าแม่ค้าที่มาเช่าร้านเปิดร้านขายของอยู่ตรงนี้ครับเพราะว่าขายดีสุดๆนะครับ คนหลั่งไหลมาเที่ยวครับโอ้โหอะไรกันเนี่ยนี่ครับ ถ้าคลิปนี้พูดมากก็ต้องขอโทษเด้อ <laughs> นี่ครับพี่น้อง โอ้ยเนาะนี่ครับ ที่เข้าถ่ายรูปยังยากครับที่เข้าถ่ายรูปยังไม่มีนะครับนี่ครับ โอ้โหมานั่ง วาดรูปนี่ครับ ปะเราขึ้นไปด้านบนก่อนขึ้นไปด้านบนเนาะ แล้วก็กลับลงไปด้านล่างแล้วค่อยกล่าวลา เอฟ ซี นี่ครับ โอ้โห บ่าวนัทมีความสุขจริงๆนี่ครับ บ่าวนัทมีความสุขจริงๆ เหลือเสือเหลือเสือ เปิดมา ยี่สิบกว่าวันเนาะคนก็แห่มาเที่ยวครับนี่ครับพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ อะไรกันนี่มุมนี้ก็หลายครับนี่ครับ มุมนี้ก็หลาย ป้าดนี่ครับ โอ้โหทุกคนนี่ครับ ต้องเดินต่อแถวนะครับต้องเดินต่อแถวลงไปนะครับนี่ครับต้องเดินเบียดเสียดต่อแถวลงไปชมวิวนะครับ ปาติโท ปาติโทนี่ครับทุกคนนี่ครับ โอ้โหร้อนแรงสุดๆร้อนแรงสุดๆปะเราขึ้นไปด้านนี้กันก่อนเพราะว่าตอนนี้ คนเบาบางเราก็ขึ้นไปครับย้อนแสงจังหน่อยเด้อ ย้อนแสงจังหน่อย เรารีบเดินฝ่ายางฝ่ายาง นี่ทุกคนนะครับมานั่งพักผ่อนครับมานั่งพักผ่อนมาบ้านรูปนะครับ โอ้โห อะไรกันนี่อะไรกันนี่นี่ครับ ไป เราขึ้นไปชมวิวกันด้านนี้แล้วค่อยกลับลงไปใหม่ คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับคลิปนี้ อาจจะ ถึงครึ่งชั่วโมงครับอาจจะนะครับ รอบบ่ายสี่โมงแรกนี้ ด้านบนร้อนนิดหน่อยด้านบนร้อนนิดหน่อยนี่ครับ แต่คนก็หลายนะครับ โอ้โหตรงนี้ก็เต็มตรงนี้ก็แทบจะไม่มีที่ยืนถ่ายรูปนะครับทุกคนนี่ครับ นี่มุมนี้ มุมนี้โอ้โห โอ้โหคนเยอะจริงๆคนเยอะจริงๆ นี่ มุมนี้ก็ห้ามพลาดนะครับทุกคนมุมนี้ต้องมาให้ได้นะครับ นี่ครับมุมนี้ต้องมาถ่ายรูปให้ได้นะครับ โอ้โหสวยจริงๆนี่ครับทุกคน อือหือนี่ครับ สวยสุดๆสวยสุดๆนี่ครับ โอ้โห ป๊าตรงหน้าของทุกคนนี้เต็ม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 นี่ครับ โอ้โหร้อนแรงร้อนแรงปะ เราลงไปด้านล่างกันก่อนเราลงไปด้านล่างกันก่อน คลิปนี้ก็ถ่ายทำแบบ โฟร์ เค นะครับ แบบ โฟร์ เค ธรรมดาคลิปนี้
ฮ่องกงแกสวยกว่าฉันอะ
ให้ขึ้นมาชมฟรีเนาะให้ขึ้นมาชมฟรีคนก็หลั่งไหลมาเที่ยวนะครับหลังจากกินข้าวเสร็จก็ขึ้นมาชมขึ้นมาถ่ายรูปนะครับขึ้นมาชมวิวนะครับ ถ้าช่วงค่ำก็จะสวยไปอีกแบบนะครับถ้าช่วงค่ำ นี่ทุกคนนะครับ โอ้โหนี่ครับ เยอะจริงๆนี่ครับ วันนี้แตกของจริงวันนี้แตกเรียบร้อย ดุสิตอรุณนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาทุกคนไปที่ไอคอนสยามนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปไอคอนสยามกัน เอฟ ซี ก็เรียกร้องมาเนาะอยากเห็นที่ไอคอนสยามครับนี่ครับบ่าวฝรั่งครับ ล้อหล่อ <laughs> ก็หล่อเหมือนคนถ่ายคลิปนะครับ <laughs> โอ้โหคนเยอะจริงๆนะครับพี่น้อง โอ้โหนี่ครับ เดินแทบไม่ได้ครับเดินแทบไม่ได้คนมารวมตัวอยู่ที่เซ็นทรัลพาร์คดุสิตอรุณนะครับนี่ครับ โอ้โห ดูเอาครับทุกคนดูเอาดูเอานี่ครับนี่ครับ ร้อนแรงสุดๆนะครับ โอ้โห วันนี้ วันนี้แตกเรียบร้อยแตกของจริงนะครับ โอเคจากนี้ไปขอถ่ายทำแบบมุมกว้างนะครับ โอเค เราไปกัน โอ้โหเดินยังยากถ่ายรูปยังยากครับวันนี้คนแห่มาเที่ยวครับนี่ครับ โอ้โหอะไรกันนี่พี่น้องนี่ครับป๊าดนี่ครับ สุดยอดจริงๆนี่ครับ เดินยังยากนะครับต้องต่อแถวนี่ครับต้องเบียดเสียดลงไปครับนี่ครับ ตั้งแต่บ่าวนัดมาถ่ายทำ YouTube เนาะวันนี้คนเยอะที่สุดนะครับวันนี้วันนี้คนเยอะมากวันนี้นี่ครับ โอ้โหนี่ครับ ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ คนแห่มาเที่ยว สวนลอยฟ้า แห่งแรกของเมืองไทยที่ใหญ่ที่สุดนะครับ โอ้โห นี่ครับ เป็นสาวฝรั่งน้อยก็มาครับ ต้องไหลไปต้องไหลไป ปานสงกรานต์เนาะ ไม่อยากนึกภาพช่วงงานกาชาดเนาะว่าตรงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ คิดว่าเดินไม่ได้อย่างแน่นอนช่วงงานกาชาดนะครับ นี่ ด้านนี้เป็นรังนกครับ ด้านขวามือนี้เป็นรังนกนะครับ โอ้โห เยอะจริงๆ ขอเชิญทุกคนรีบออกจากบ้านนะครับถ้าใครเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอเชิญนะครับ ให้รีบมาถ้าใครไม่มาตกเทรนอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องครับถ้าใครไม่มาครับนี่ครับ สวยจริงๆนะครับทุกคนสวยจริงๆนี่ครับ โอ้โห ถ่ายคลิปยังยากเดินก็ยากครับ ร้อนแรงจริงๆ ก็ขอให้ทุกคนช่วยฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ
ทำไมทำไมทำไม
ฝากไลค์ฝากแชร์แล้วก็ขอเชิญมาเที่ยวนะครับ นี่ครับ โอ้โหตอนนี้ไหลไป สุดยอดจริงๆนี่ครับทุกคนนี่ครับ ถ้าใครจะมาถ่ายรูปแบบสวยๆขอให้มาช่วงเช้าเด้อช่วงเช้าช่วงหกโมงเช้านะครับ ถ้ามาแบบนี้รับรองว่าถ่ายรูปยากครับ <laughs> คนหลาย <laughs> นี่ครับ <laughs> โอ้ยหนอนี่ครับ โอ้โหอะไรกันนี่ อะไรกันนี่ <laughs> นี่ครับพี่น้อง คนเยอะจริงๆเอาเราเลี้ยวซ้ายกันดีกว่า เราเลี้ยวซ้ายกันดีกว่า ไม่ไหวไม่ไหว นี่ครับ ด้านนี้คนก็หลาย รอแป๊บ กำลังถ่ายรูปเนาะรอแป๊บรอแป๊บ โอเค <laughs> ปะเราเที่ยวชมกัน เดินรอบหนึ่งก็น่าจะประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับถ้าทุกคนมาก็ห้ามรีบเด้อ เนี่ยฟ้าวเด้อ มาอย่างแบบเจอเย็นๆครับมาชมวิวแบบใจเย็นๆนะครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับมุมนี้ก็เต็มมุมนี้ก็ขึ้นไม่ได้ <laughs> มุมนี้ก็หลายนี่ครับพี่น้องมุมนี้ก็ขึ้นไม่ได้มุมนี้นี่ครับ โอ้โหนี่ครับ บาส สุดยอดจริงๆ ปะเราก็ขึ้นมาเราก็ขึ้นมา เราก็ขึ้นมาขึ้นมานี่ครับ ด้านพูดก็วันแบงคอก เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่วันแบงคอกนะครับไปชมบรรยากาศว่าจะเป็นอย่างไรที่วันแบงคอกแล้วก็ไปที่ไอคอนสยามนะครับ นี่โอ้โหนี่ครับ บ่าวฝรั่งก็มาครับทุกคนต่างคนก็ต่างเอามือถือขึ้นมาถ่ายรูปนะครับขึ้นมาถ่ายรูปนี่ครับ เอ๊มุมนั้นบ่าวนัทไม่เคยเข้าไป มุมตรงหน้ายังไม่เคยเข้าไปถ่ายคลิปเอ เราพลาดได้อย่างไรมุมนั้น ไป เรามา ด้านนี้ก่อน เห็นแล้วก็มีความสุขเห็นแล้วก็มีความสุขวันนี้นี่ครับ ทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติมารวมตัวอยู่ที่ตรงนี้นะครับ รอแป๊บ ด้านนี้ก็เป็นน้ำตกนี่ครับพี่น้อง น้ำตกโอ้โหนี่ครับโอเค นี่ ด้านนี้เป็นอัฒจันทร์นะครับด้านนี้เป็นมองหนังครับนี่ครับเป็นมองหนังชมวิวครับ โอ้โห คนเยอะจริงๆวันนี้มากินลมชมวิว นี่ครับ งามงามครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหงามจริงๆงามจริงๆครับ โอ้ยเนาะอยากให้ เอฟ ซี มาเห็นจริงๆนะครับ อยากให้ เอฟ ซี ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานมาเห็นเนาะ ตรงนี้ก็อยู่ใกล้แยกศาลาแดงนะครับตรงข้ามสวนลุมพินีตรงข้ามโรงพยาบาลนะครับ ตรงนี้ก็คือกรุงเทพมหานครนะครับตรงนี้แบงคอกตรงนี้กรุงเทพมหานครนะครับ Excuse me ตรงนี้กรุงเทพมหานครนะครับตรงนี้หวังว่า เอฟ ซี คงไม่ถามเนาะ <laughs> อุ๊ย รอแป๊บรอแป๊บนี่ครับกำลังถ่ายรูปครับรอแป๊บรอแป๊บ โอ้โหโอเค นี่ทุกคนนี่ครับ เต็มเต็มนี่ครับโอ้โหนี่ครับบางคนก็เอาน้องหมามาเดินเล่นครับนี่ครับน้องหมาก็ขึ้นมาได้ครับนี่เป็นน้องหมานี่ครับเป็นน้อง น้องหมาสองตัวนี่ครับ นี่ครับเป็นสาวฝรั่งเนาะ โอ้โหเป็นบ่าวฝรั่งสาวฝรั่งมานั่งชมวิวครับ บ่าวนัทสุขใจจริงๆมาครั้งใดก็มีความสุขมีความสุขครับทุกคนนี่ครับ โอ้โห วันแบงคอกครับนี่ครับ คลิปหน้าเราเจอกันที่วันแบงคอกครับคลิปหน้า นี่เขียวเขียวสวนลุมพินีนะครับเขียวเขียว โอ้โห วันนี้ อุ่นหนาฝาคั่งวันนี้เต็มคาราเบลครับวันนี้ ในห้างคนก็หลายที่สวนลอยฟ้าที่ปาร์คคนก็หลายครับ นี่ครับ ปะ เราเดินต่อเดินต่อ คลิปนี้ก็ถือว่าพามาชมคนเนาะพามาชมนักท่องเที่ยวนะครับ นี่ครับบ่าวฝรั่งสาวฝรั่งครับนี่ครับตอนนี้ก็ล้อหล่อขายบ่าวเกาหลีขายบ่าวญี่ปุ่นครับนี่ครับ ด้านนี้กับบ่าวฝรั่งครับนี่ครับ โอ้ยน้องพี่น้องนี่ครับ ใบหน้าของทุกคนก็เปลี่ยนไปด้วยความสุขนะครับเปลี่ยนไปด้วยความสุข นี่ครับ งามงามพี่น้องครับ มุมนี้ก็เหมือนเมืองนอกเมืองนาเหมือนนิวยอร์กนี่ครับนิวยอร์กไทยแลนด์นะครับ ไป เดินต่อ รอแป๊บรอแป๊บ ถ้าลงวันจันทร์ไม่ทันก็ขอลงวันอังคารเด้อ จะตัดต่อให้สวยๆนะครับ ตัดต่อให้สวยๆ ไปเราขึ้นไป ปิดคลิปเก่าลาทุกคนด้านบนเนาะ แล้วจะไปต่อที่ไอคอนสยามครับ แต่มุมนี้เบานัดไม่เคยมามุมนี้เดี๋ยวขอลงมาก่อน มุมนี้ไม่เคยลงไปนี่ครับ อ๋อเราก็ต้องขึ้นไปด้านบนเนาะนี่ครับ มุมนี้ไม่เคยขึ้นไปถ่ายรูปนี่ครับมุมนี้นี่ครับ โอ้โหปะ เห็นแล้วก็ ดีเจอนะพี่น้อง ดีเจอ กับเจ้าของตึกจับเข้ากล่องกับเจ้าของโครงการผู้บริหารของเซ็นทรัลปาร์คนะครับ พ่อค้าแม่ค้าที่มา เช่าร้านขายของก็น่าจะ ร่ำรวยเนาะน่าจะขายดีกันนะครับ คนมาแบบมืดฟ้ามัวดิน ตอนนี้ก็เหนื่อย ตอนนี้ก็เหนื่อยบรรยายไปก็เหนื่อย <laughs> แต่ก็มีความสุขนะครับทุกคนแต่ก็มีความสุขครับนี่ครับ ปะเราขึ้นไปกล่าวลา ด้านบนเนาะ โอ้โห นี่ครับ ด้านหลังนกก็หลายนะครับด้านนี้เป็นด้านหลังนกครับด้านซ้ายมืออ๋อขวามือ เป็นด้านหลังนก นี่ครับ นี่ มุมนี้ก็สวยสวยมุมนี้
เดินอย่างนี้มันจับแบบนี้เหรอ มันจับไม่ได้ ยูต้องถอยหลัง
นี่มุมนี้ก็สวยทุกคนนี่ครับโอ้โหมุมนี้นี่ มุมนี้ก็สวยน่ามาถ่ายรูปสุดๆครับทุกคนนะครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้โหคนก็กำลังมาครับ คนก็กำลังมา ปะเราขึ้นไปด้านบนกล่าวลาทุกคน
เออเดือนหน้าเขาให้เลย
โอ้โห สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆ นี่ครับ ตอนนี้คับแคบไปเลยตอนนี้คับแคบไปเลย คนแห่มาเที่ยวมาส้มเนาะนี่ครับ โอ้โห ป๊าด
บอกไปใกล้ถึงแล้ว
อะไรกันนี่ครับ <laughs> คนเยอะจริงๆครับทุกคน นี่ครับ คุณพ่อคุณแม่ก็มาครับคุณพ่อคุณแม่ก็มานี่ครับ
Yo creo que me está pasando a mí.
ล้อหล่อครับ <laughs> เดี๋ยวเราขึ้นไปกล่าวลาด้านบนเนาะขึ้นไปกล่าวลาด้านบนกันนี่ครับ ขอเลี้ยวขวานะครับขอเลี้ยวขวา
โอ้
งาม
เป็นในเมืองหมด
โอ้โห เห็นแล้วมีความสุขจริงๆมีความสุขจริงๆรอแป๊บรอแป๊บหนึ่งโอเค
มาให้หมอไปยืมก่อน ตอนนี้ก็ได้อยู่นะ
โอ้โห ขึ้นมาแล้วคนก็ยังเต็มคนก็ยังเต็มนี่ครับ ป๊าดอะไรกันนี่ทุกคนนี่ครับเยอะจริงๆเยอะจริงๆนะครับ โอ้โหร้อนแรงสุดๆดุสิตอรุณนี่ครับ วันนี้คนเยอะจริงๆนะครับทุกคนตั้งแต่เบานัดมาถ่ายทำ YouTube เนาะ วันนี้คนมาแบบมืดฟ้ามัวดินครับโอ้โห เปิดถูกที่ถูกเวลามากครับ ถ้าใครว่างนะพี่น้องบ่าวนัทขอเชิญจากใจเด้อขอให้รีบมานะครับ ขอให้มาเที่ยวมาชมเนาะมาตามรอยคลิปนี้ได้เลยนะครับ โอ้โหนี่ครับด้านนี้ก็เป็นบ่าวฝรั่งครับล้อหล่อครับ <laughs> โอ้ยเนาะซุกเจอซุกเจอครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับ ถ้าใครชอบอกชอบใจก็ขอให้ช่วยฝากไลค์ฝากแชร์ให้บ่าวนัทด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม โอ้โห คนเยอะจริงๆครับทุกคน